สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาสุผู้สุคนมากินแกงเห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้องค่ะ พี่สาวคนสวยเก็บมาฝาก ช้อนประจำตำแหน่ง มื้อนี้สิมากินแกงเห็ดจุๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นพี่น้องค่ะ เบิ่ง ครัวอีสานจะเอาให้เบิ่ง เฮ้ย พุ้นนะ สังเกต สิลมปากบ่ มาค่ะ ซดน้ำก่อนฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง ครัวอีสานเพิ่งแกงเสร็จ แซ่บมาก ลืมบอก ใส่ใบผักติ้ว ครัวอีสานไปซื้อมาจากร้านไทยค่ะพี่น้อง ใส่ใบผักติ้วเข้ากันเลย แซ่บมาก นี่ค่ะ ใบผักติ้วของแท้ แซ่บๆ มาค่ะ แซ่บๆ ยั่วๆ แกงเห็ดเน้นๆ เลยค่ะพี่น้อง ใส่ใบผักอีตู่ นี่ เห็ดผึ้งขาลาย อังกฤษค่ะ มา ตอนใหญ่ๆ พี่ที่เพิ่นอยู่เดอะเลคเพิ่นเก็บมาให้ค่ะ พี่ไหม แซ่บมาก ผักติ้ว น้ำคือนัวมาก แซ่บ แกงเห็ดก็ใช้มือแล้วพี่น้อง ดอกตะปุตะปิ แกงเห็ดเน้นๆ ค่ะพี่น้อง เน้นๆ ผักติ้ว ผักติ้ว กินนะคะ ไม่ให้เสีย ไม่ให้เสียของนะคะ อยู่เมืองนอก กินให้หมด โอเคค่ะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ สำหรับมื้อนี้กะแกงเห็ดผึ้งขาลายแซ่บๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณครับกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ